이 여기 아픈 사람들 많거든요.
ครับพอคุณกลับพรุ่งนี้ปั๊บมะรืนเป็นอีกแล้ว
가자마자 그 다음날 바로 어 와주세요. 너무 아파요. 보고 싶어서 이럴 수도 있어요.
ต้องมาบ่อยๆนะครับ
자주 오 세요.
อีกหนึ่งคำถามโอ้ยมีบอกให้อยู่เมืองไทยเลย
태국에 아예 살라는 분도 있어요.
นะฮะอีกหนึ่งคำถามที่ค้างไว้คือผู้หญิงแบบไหนที่จะสามารถมัดใจคุณได้กุมหัวใจคุณได้ผู้หญิงแบบไหนครับ
음. 어, 저는 기본적으로
ฮะฮะฉันได้ยินนะฉันบอกก่อนว่าฉันได้ยินนะ
막 뭐라고 말씀하셨는데 엠씨분이 나 다 들었어 뭐 이러면서
뭐라 그런 거예요?
พูดอะไรอะคะ
เอออย่าให้ผมพูดเลยครับ
말 안 하는 게 좋겠대요.
ผมลืมแล้ว
잊어버린 걸로 할게요. 안 들은 걸로 할게요.
ถ้าคุณอยากได้ยินคุณถามเขาเองแล้วกันครับ
네. 직접 물어보시는 게 좋을 것 같아요, 팬분한테.
김우빈? 아유,
โอ้
그럼 안 돼.
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ 네, 대답해 주세요.
어, 저는 똑똑하고 제가 좀 기댈 수 있는 여자가 좋아요.
เขาชอบผู้หญิงที่ฉลาด smart นะคะ
ครับ
แล้วก็ต้องเป็นผู้หญิงที่เขาพึ่งพาได้อะไรอย่างนี้
อ๋อเด็กในฮอนี้เรียนเกรดสี่หมดเลยครับ
지금 다 우리 모범생들만 앉아있거든요. 똑똑한.
진짜 그런가 봐.
น่าจะเป็นเรื่องจริงค่ะ
ใช่ครับสี่เต็มสิบอะครับ
아까 정말 어 사 점, 사 점 받고 공부하러 다녔는데 십 점 만점에 사 점을 받고 공부하고 이제 학교 다니시는
ผมล้อเล่นนะครับผม
장 난이고요.
ผมล้อเล่นอ้าวโอเคตอนนี้มาเลยดีกว่าได้เวลา
읽으실 수 있죠?
คุณคุณทำผมตกใจเลยนะครับคุณแอบไปเรียนภาษาไทยมาใช่ไหมครับ
태국어 공부하시는 거 다 알아요.
어, 근데 태국어 정말 신기하게 생겼네요.
เอ๊ะ
เขาบอกว่าตัวหนังสือนี้แปลกมากเลยภาษาไทย
음. 읽어줘봐요.
อ่ะอ่านให้หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อจริงๆแล้วบอกเขาไม่ได้ไม่ได้มันไม่ได้แปลหรอกครับเพราะมันเป็นภาษาอินเดียครับ
이게 지금 인도어 같아요. 글씨가 엄청 이상하시거든요, 이분이.
ผมล้อเล่น
장난이고 요.
นะครับ คำถามนี้คือเออคำถามนี้นะฮะเดี๋ยวขอดูที่นั่งก่อนอุ้ยไม่มีเขียนที่นั่งมานะครับคำถามถามว่าทุกคืนฝันถึงแต่เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเอาใหม่เอาใหม่
음.
다시 읽을게요.
ทุกคืนฉันฝันถึงแต่พี่ทำไมต้องออกมาให้เห็นหน้าในฝันด้วย
칸이에요.
ฉันฝันถึงแต่พี่
매 일
에 이,
밤 마다 꿈에 찾아오면 자기는 어떻게 하란 말이네요. 대 답해 주 시겠어요?
에 이, 그건 뻥이다.
อันนี้โกหกแน่
โอ้ ไม่โกหกนะ พูดจริงๆนะ
진짜래요? 거짓말 아니래요.
근데 원래 꿈이라는 게 자기가 꾸고 싶다고 마음대로 꿀 수 있는 게 아니잖아요.
แต่ว่าฝันนะคะ ถ้าเราอยากฝันเห็นคนคนหนึ่งเราจะฝันเห็นทุกวันเหรอคะ มันยากนะคะ
เออ เพราะว่าก่อนนอนเขานั่งดู ก่อนนอนเขานั่งดู คนบอกผมว่า
자 기 전 마다 드라마를 보니까 생각할 수 있는 거 죠.
มีการวิจัยมาว่าถ้าเกิดเราดูอะไรมันติดตาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะนอนภาพนั้นมันจะไปเกิดในฝันนะครับ
자기 전까지 그 사람의 사진을 보고 있으면 자면은 그 사람이 꼭 꿈에 나타난대요.
เขานั่งดูนั่งดูหน้าคุณ
그런 걸 수도 있 죠. 그렇죠? 일부러 보는 거예요. 꿈에 나오도록.
แล้วเขาก็บอกว่าคืนนี้ คืนนี้ฉันจะฝันถึงพี่นะ
사진을 보면서 내 꿈에 나와라, 내 꿈에 나와라 주문을 거는 거죠. 그렇죠?
แล้วเขาก็เลยฝันครับ
그래서 맨날 본대요. 꿈에서.
เออ
어,
ทำยังไงดีครับ
어떻게 할까요?
ก็ปล่อยให้มันฝันต่อไป
그냥 꿈꾸게 냅둘까요?
มันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้ว
좋은 거잖아요, 그쵸?
ให้มันฝันไปเถอะ
꿈 꾸면 예, 좋은 꿈이니까, 그쵸?
그걸 내가 어떻게 해줘야지?
ผมต้องทำไงให้เขาอะคะ
<laughs> 어,
ก็ให้เขาฝันต่อไปดีกว่า
그 러면 이게 결론은 계속 꿈 꾸시는 걸로.
어, 아까 비- 질문하고 비슷한 거 같아. 그쵸?
อันนี้มันเหมือนคล้ายๆคำถามที่เก็บไว้อะค่ะจำได้ไหม
음.
ครับ
คำถามแรกค่ะ คล้ายๆกันอะค่ะ
คล้ายๆกัน จำได้ป่ะ เออเอองั้นผมคงต้องเก็บไว้ถามปีหน้า